Tuutko ottaa?
Lexi.
Ota sieltä tuo. Ota. Joo, ota sieltä. Tää.
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพ้อกันตามเคยเนาะจ้า มาพ้อกันช่วงสายๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงแลงเนาะจ้าของฟินแลนด์แล้ว เกี่ยวกับแฟนเนาะจ้าพากัน ไปห้างที่มันมียิมเนาะจ้าบ่แม่นไกลบ้านนะพี่น้องอีกบ่อนหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าบัตร บัตรของเจี๊ยบมันมีปัญหาเนาะจ้าเพราะว่าเขาเปลี่ยนการจ่ายแบบใหม่เนาะจ้าต้องไปจ่ายอยู่นั่นเพราะมันมี staff staff เขาไอ้สาขานี่เขาเฮ็ดงานน่าสิเลิก late แน่นอนพี่น้องพอแฟนมาอยู่เนี่ยมันมี staff คอยดูแลเนาะจ้ะเลยสิไปจ่ายอยู่นั่นก็เลยสิเอาลูกชายไปนำจ้ะอีมินก็อยู่ข้างหลังน่ะเอาลูกชายไปฝากแม่ย่าแล้วพี่น้องหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะจ้ะเดือนนี้ทั้งเดือน ก็เลยได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ามื้อนี้ก็ครึ้มทั้งมื้อแดดก็บ่มีเนาะจ้ะตอนเช้าๆคือว่าฝนสิตก แต่ก็บ่ตกเนาะจ้ะแฟนว่าอาทิตย์นี้หิมะสิตกอีก หิมะสิตกอีกประมาณวันพฤหัสนี่แหละบ่บ่กลางคืนมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะจ้ะตกเดี๋ยวจะสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะมันครึ้มแบบนี้ ทั้งมื้อเลยจ้ะ ตอนเช้าๆมาคือฝนสิตกบัดนี้ก็บ่เห็นตกเนาะจ้ะเอมี่ตอนนี้เรามาถึงห้างแล้วพี่น้อง หลังจากเฮ็ดบัตรเสร็จเนาะจ้ะก็จะเอาเอมินไปส่งให้ให้แม่ย่าเนาะจ้ะจีจีจีข้างล่างก็สิมีร้านอาหารเนาะพี่น้องห้างนี่ใหญ่อยู่จ้ะเขาเปิดใหม่เสร็จแล้วพี่น้องเร็วคักของเจี๊ยบจ่ายยี่สิบแปดยูโรนะจ๊ะจุดเก้าสิบเซนต์ของเอมินเอามาเก็บตัวพี่น้องคุณชายก็จะพาลูกเพิ่นไปซื้อขนมนะจ๊ะแล้วเพิ่นก็จะซื้อน้ำเปล่าเพิ่น You want candy for Emin นี่ Two euro so big. อืมโอ้ for you. เอมินได้ขนมแล้วพี่น้อง What do you want water? Mitä? Mm. What do you want?
Drink. Meillä on plää.
อืมเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ ทางไปบ้านแม่ย่าเนาะจ้ะฟาร์มใหญ่มากโอ้โหประมาณยี่สิบกว่านาทีเราจะถึงบ้านเพิ่นตอนนี้กำลังถึงบ้านแม่ย่าแล้วพี่น้องแต่ว่าคุณชายหลับแล้ววันนี้นอนนิดเดียวเออ No, have to open again. Okay. โอ้ยโอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ Now wake up.
Missä mä oon?
งานเป็นตื่นเต้นครับพี่น้องว่าจะได้เจอหลานอีกแล้วทั้งๆที่เพิ่งเพิ่งไปเอามาวันเสาร์เอง
Nemar, Menar. Tuutko ottaa?
ไม่สิ
Ota sieltä tuo. Ota, joo, ota sieltä. Tää.
หลังจากเอาลูกชายให้แม่ย่าเสร็จเนาะพี่น้องแล้วก็นั่งบอกกับเพิ่นเล่นกับเพิ่นน้อยนึงเนาะจ้ะแล้วก็เจียวกับแฟนก็พากันมาออกกำลังกายเนาะจ้ะประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องแล้วก็แวะไปรับลูกแล้วก็กลับบ้านเนาะจ้ะว่าแม่ย่าแล้วก็ว่างเนาะจ้ะเจี๊ยบก็เลยหาโอกาสแบบกับแฟนพอดีพาอะไรกันไปยิมออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ หาโมงแลงเนาะจ้ะหาโมงครึ่ง จะมืดซ่าเนาะจ้ะ ช่วงนี้จะเริ่มจะเริ่มถอยหลังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเนาะ บรรยากาศคือ สิมืดซ่าแล้วก็ จะสว่างเร็วเลยเริ่ม เริ่มสิขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ว่ามันสิเริ่มสิเข้า summer เข้าไปเรื่อยๆว่าช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้อง ก็จะเงียบๆเนี่ยแถวนี้ แม่ย่าแล้วก็บอกนะจ๊ะว่า ไอ้ ถ้าหมู่เธอสิไปยิมสิไปหยังพร้อมกันก็เอามาเอามาฝากฉันได้ตลอดฉันว่างช่วงนี้เพิ่นว่า ฉันว่างตลอดเลย โอ้โหน้องหมาตัวใหญ่มาก ว้าว ตอนนี้ก็ได้ มารับลูกชายกลับแล้วเนาะพี่น้อง เปิดหน้าไอ้เปิดประตูมากับแม่ย่าแล้วก็แฟนจ้ะ โอ้โหหิมะมาอีกแล้ว กำลังตกเลยจ้ะ กำลังเริ่มตกเลย โอ้ ถนนเริ่ม เริ่มสิออกเป็นขาวๆอีกแล้วจ้ะ ทีแรก แนมไปสิบ่มีเลยพี่น้อง อันนี้ขนาดว่าตกแป๊บเดียวนะนี่ ถ้าตกทั้งคืนนี่โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยตอนเช้ามาคือสิแบบ ขาวโพลน again อีกครั้ง อืม เบิ่งพี่น้อง ที่สันสตาลุนตาโอสตา รันดา
Lunta.
ที่สันลุนตา
Snow.
โอ้ my god ตอนนี้ก็สองทุ่ม กำลังสิสามทุ่มแล้วจ้ะอีกประมาณสิบห้านาทีสิสามทุ่ม เบิ่งพี่น้อง ตกมาตกกระจกเนี่ยบ่เห็นเลย